สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ ตามติดฝรั่งเลี้ยงนกเด้อจ้ะ นกเล่นน้ำ แดดฮ้อนแฮงเปิดหัวสปริงเกอร์ให้นกเล่นน้ำจ้า แบ่งอยู่เด้อจ้า ผู้ใดอยากได้นกกระจอกเทศ แบ่งพ่อแม่พันธุ์สองคู่ แล้วก็เด็กน้อยรุ่นปีกว่าสี่ตัวจ้า สนใจสอบถาม 088 738 2785 วิชุดาเด้อจ้า บ่หายจักโตเด้อจ้า อยู่ในคอกนำนก พานกเล่นน้ำ เห็นบ่ เล่นน้ำ ห้ามจิกหูเด้ ถ่ายรูป เซลฟี่ สบาย Too hot. เพิ่นฮ้อน จะไปจิกหัวสปริงเกอร์ไหมล่ะ อย่า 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 จักหน่อยมันฮ้อนแดดจะได้ปิดน้ำ ติดหัวสปริงเกอร์ให้เล่นน้ำ เฮ็ดฮ่มบ่ทันได้แล้วจ้ะ บ่มีพนักงาน แล้วเบิ่งสิบอกให้นกนั่งให้เบิ่ง นั่งแล้วลูก นั่ง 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 นั่งลง นั่งลง เอานั่ง นั่ง นั่งเร็วๆ นั่งลงเร็วๆ นั่งลงเล่นน้ำเร็วๆ เร็วๆ นั่งลง อันนี้เขาลำนี่สิมัน ไอ้นกกระจอกเทศลำมันติดสัดจ้ะ มันต้องการผสมพันธุ์ตัวเมีย ลำ เอาเร็วๆ ลำเร็วๆ เร็วๆ คอกนี่ก็ประมาณ 5 ไร่ มีพ่อแม่พันธุ์อยู่ 16 ตัวจ้ะ